สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทำ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับ อ่าวันนี้ก็จะมีนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแจ่วกระเทียมนะครับ ถั่วฝักยาวซอยนะครับ แล้วก็นี่นะครับไข่เยี่ยวม้าครับ กะเพราครับ กะเพราเอาสองอย่างนะครับ อีกอย่างก็จะอันเนี้ยจะไปทอดกรอบนะครับ ส่วนอันนี้เราจะใส่กับผัดกะเพรานะครับ ธรรมดา อ่า ครับเดี๋ยวเรามาตำพริกกันนะครับ พริกแห้งนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ พริกแห้งนี้เราหั่นก่อนก็ได้นะครับมันจะละเอียดง่าย อ้าว เดี๋ยวมาใส่พริกแกวนะครับกับกระเทียม ใส่เลยครับตำเลยครับ ตำพอหยาบๆนะครับ ใครชอบเผ็ด มากก็ใส่พริกเยอะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะครับ แล้วแต่ชอบครับ พริกก็กระเด็นกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าวแค่นี้นะครับ พอ ครับ เราจะมาทอดกะเพรากันนะครับ น้ำมันหมูนะครับ อ่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับ ใส่กะเพราลงไปนะครับ กะเพราแดงครับหอมเลยครับ อ้าว กรอบแล้วนะครับได้ที่แล้ว ตักออกครับ นี่ครับ อ้าวไฟแรงนะครับเบาไฟนะครับ เบาไฟ ต่อไปจะมาทอดไข่เยี่ยวม้านะครับ นี่ครับ ไข่เยี่ยวม้านี่เราใช้ด้ายนะครับ ด้ายเย็บผ้านะครับตัดนะครับ มันจะไม่ติดครับ แต่จะใช้มีดตัดมันจะติดมีดนะครับ อ้าวได้แล้วนะครับ เบาไฟครับ ตักขึ้นพักไว้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาผัดกะเพรานะครับ นี่ครับพริกครับ ใส่ไปเลยครับ ว้าว เริ่มจะได้แล้วนะครับ เรารู้ว่าพริกได้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจามน่ะแสดงว่าใช้ได้แล้วครับ ฉุนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ อ่า เสร็จครับ หมูสับ ต่อไปครับน้ำล้างครกครับ อ้าว เราจะมาใส่ครับ ซีอิ๊วดำครับนิดนึงเรียกสีครับ ต่อไปนะครับ ซอสปรุงรสครับ หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาตินะครับ อืม พอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาปรุงอย่างอื่นต่ออีกนะครับ เพราะว่าจะใส่พวกซอสซีอิ๊วเยอะแล้วมันเค็มแล้วมันจะปรุงอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ค่อยๆปรุงไปนะครับ ต่อไปครับ น้ำตาล น้ำตาลครึ่ง หรือว่า ช้อนช้อนชาก็ได้ครับ หรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ อ่า ใส่ไปเลยนะครับ ชิมนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ อืม เริ่มมาได้ที่แล้วนะครับ อ้าว น้ำปลาครับ นี่จะใช้เป็นน้ำปลายี่ห้อนี้นะครับ หอมเลยครับถ้าใส่น้ำปลาผัดกะเพราต้องใส่น้ำปลานะครับ ผัดกะเพราไม่ใส่น้ำปลามันไม่หอมครับไม่ใช่ผัดกะเพรา ใส่อะไรด้วยก็ได้ครับแต่อย่าลืมใส่น้ำปลานะครับ ใบกะเพราครับ ฮ่า ได้แล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันนะครับ ดับไฟครับ อ้าว ยังไม่ได้ใส่ถั่วนะครับ ใส่ถั่วลงไปนะครับ อืม ผิดพลาดกันได้นะครับ <coughs> ลืมใส่ถั่ว โอเคครับ อันเนี้ย เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปตักใส่จานกันจริงๆเลยนะครับ อ้าวไข่เยี่ยวม้านะครับ วางใส่จานแล้วนะครับ เอาผัดกะเพราใส่ไปเลยครับราดไปเลย ต่อไปครับ กะเพรากรอบครับ โรยเลยครับ เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า โรยด้วยกะเพรากรอบ เสร็จสิ้นแล้วครับสวัสดีครับ